สวัสดีครับทุกคนฮะพบกับเกม ZELDA กับแนะนำ quest กันนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ข้างๆกับ เอ ไอ ที่จะให้ quest แล้วนะครับ มันกำลังเดินงงๆอยู่นะฮะก่อนอื่นสถานที่นี้นะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าลูโยทาอุตรงนี้นะครับ ก็ warp มาได้เลยนะครับ มันอยู่ช่วงประมาณตรงกลางของแผนที่โลกนะครับนี่ฮะใกล้ๆกับโคโลเซียมตรงนี้นี่นะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะคุยกับมันเลยนะฮะ เอ ไอ ตัวนี้
うん。
ทรอตโตอ่ารู้สึกไม่แข็งแรงเลยนะ
ああ。
เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะรู้เหรอ ฉันน่ะชอบม้านะอูมาก็เลยอยู่แถวๆนี้แหละอยู่โรงเตี๊ยมนะฮะโอเคอีนาคนนะอีนากานาโนวะ
いや。
เออรู้สึกเป็นอะไรหรือเปล่านิคุ
ああ。
อ๋อโอเคอยากได้เนื้ออยากได้เนื้อดีๆครับอ่าเนี่ยเนื้อดีๆก็จะเป็นพวกเนื้อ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 ไหนวะนี่มั้งฮะอ่าเนี่ยอันเนี้ยอันนี้เนื้ออย่างดีสุดเลยนะครับไม่แน่ใจว่าต้องไปตีต้องตีไอ้พวกมอนไอ้สัตว์อะไปตีสัตว์แล้วถึงจะได้มานะครับเนี่ยไอ้พวกที่สัตว์อยู่ตามป่าตามเขาอะที่ว่าแปลกๆอะไรเงี้ยนะฮะก็จะได้มาพวกแรดพวกหมีอ่ะเอาไปฉันมีเนื้อสดให้อีโอ
ああ。
ให้เนื้อดิบไปเลยนะฮะ <laughs> อ๋อแล้วก็ทำวนได้นะฮะทำวนได้คือเอาเนื้อมาให้มันมันก็จะให้ให้เงินเราตอบแทนร้อยหนึ่งฮะดีกว่าไปขายหน้าร้านฮะประมาณนั้นนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับก็คลิปนี้ไม่ยากครับนะเอ้ย quest นี้ไม่ยากครับ <laughs> แค่แค่หาเนื้อมาให้มันนะฮะไม่ยากแล้วก็เอามาขายมันเพื่อที่จะฟาร์มเงินก็ได้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย